พอดีเจอเจ้าสำนักพอดีวันนี้ให้นะกมล
สวัสดีครับน้าแป๊ะครับ ครับผม
วันนี้นะแป๊ะนำ Active นะฮะเครื่อง 2.2 MAXFORCE นะฮะแต่งเหมือนตัวท็อปนะฮะแล้วก็มาจัดช่วงล่างแน่นๆนะฮะที่น้ากมลการยางนะฮะแล้วเติมฝาหน้า KM นะงานพรีเมียมเลย
ตัวนี้เป็นตัวลายเซ็นนะครับ
ตัวลายเซ็นสีทองเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นล้อ TE37 ดำเงา หยอดแดงครับ ยางก็เป็นโตโย ST3 ครับ
เติมด้วยคิ้วนะฮะมีดำเงาดำได้ให้เลือกนะครับช่วงล่างนะเป็น
Profender
พร้อมสปริงโหลดข้างหน้าเป็น Queen Series ปรับได้ 16 ระดับ ปรับองศาด้วยปีกนกคู่หน้าของ Profender นะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงคู่หน้าของ KM โช้คหลังนะฮะ เป็น piggyback sub แข้งนะฮะ ปรับได้ 8 ระดับ
สปริงโหลด 2 นิ้วครับนะแปะ
แล้วเสริมด้วยลูกหมากกันโคลงของ KM ล้อหลังนะฮะอุรูไฟเลี้ยว2ข้างแล้วนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปนะฮะ เอามาใส่ แล้วก็พร้อมสวิตช์ดำเงานะครับอุรูเสาอากาศนะครับ เพิ่มครีบฉลาม รับสัญญาณได้จริงนะอะไหล่แท้จากตรีเพชรต่อเข้า front เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ราวหลังคาเทียบนะฮะ แล้วก็ wrap สติ๊กเกอร์ดำเงาฝีมือปานี่นะทุกชิ้นไงนะแป๊ะเป็นคนดูแลและตรวจสอบรับประกันนะครับ ฟิล์มของ nanoceramic ของ Ultimate รับประกัน 10 ปีนะครับครอบมือจับเบ้ามือจับนะครับดำด้านฝาน้ำมันดำด้านนะครับดำเงาก็มีให้เลือกนะครับพร้อมคิ้วกันสาดนะครับ4บานนะฮะพร้อมล็อกยางอะไหล่เรียบร้อยต่อไปนะฮะ push start นะครับเหมือนตัวท็อปนะสตาร์ทนอกรถก็ได้นะครับได้สัญญาณการขโมยด้วยนะครับกล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะฮะเบาะงานเกรดพรีเมียมเย็บเหมือน RS เลยนะครับเดินด้วยด้ายสีเขียวสลับเทานะครับมีระบายความร้อนด้วยนะครับทุกแถวเลยนะฮะพร้อมแผงข้างครับพร้อม ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วมาพร้อมระบบ kick sensor นะครับพรม 6D นะครับมีให้เลือกนะฮะดำได้แดงดำได้ดำแล้วก็ดำได้ครีมนะครับมีคันเร่งไฟฟ้านี่ให้เลือกนะครับของ A-Box นะครับขับสนุกขึ้น smooth ขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นแล้วก็ใช้ซ็อกเก็ตเสียบไม่ได้ปอกสายแต่ถ้าเกิดไม่เอาคันเร่งไฟฟ้านะฮะจะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงก็ได้แต่ถ้าจะเอาโช้คนะฮะฝาคาร์บอนต้องไม่ใส่นะครับต้องฝาเดิมๆนะครับไฟตัดหมอก LED อย่างดีนะครับไม่ร้อนนะครับนะแป๊ะอยู่ในโปรให้เลยนะฮะพร้อมเซ็นเซอร์4จุดนะครับเซ็นเซอร์หน้า4จุดนะฮะเดี๋ยวไปด้านหลังนะครับรถคันนี้สีขาวมุกนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะสีขาวด้วยนะครับด้านหลัง4จุดนะฮะติดตั้งเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ
สำหรับใครที่จะซื้อรถ MU-X นะครับน้าแนะนำการันตีนะแป๊ะเลยครับ กูรูเรื่อง MU-X นะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้ของดีแน่นอน
โปรเด็ดๆรอท่านอยู่นะท่านนึกถึง isuzu MU-X นึกถึงน้าแป๊ะอีซูซุได้นะครับ Active 2.2 MAXFORCE นะครับแต่งเหมือนตัวท็อปจัดโปรไว้นะฮะใช้เงินดาวออกรถเพียง 280,000 บาทผ่อนสบายๆ 84 เดือนเดือนละ 16,000 กว่าบาทนะครับไม่รวมฝาคาร์บอนนะครับถ้าฝาคาร์บอนอย่างท่าน FC รายนี้เพิ่ม 18,500 บาทราคาเดียวกันนะครับนะ
ครับผม
จะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไรเนี่ยปรึกษาได้หมดนะครับ
ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ
เดี๋ยวปีหน้ามาลุยกันนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ